ร้อยสิบสามคน
ถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยกันแล้วครับ
คอยลอยคอกันเรียบร้อยนะครับ
เอาละครับแทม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 
random dot org มาแล้วนะครับอันนี้ เป็นเว็บสุ่ม
O R G
เว็บสุ่ม นั่นเองนะครับ ไอ้ number generator min max นี่คือตั้งแต่หนึ่งก็คือหนึ่งด้วยนะ ใช่ไหม
ใช
ไม่เหมือน่คำสั่งฟังก์ชัน random ที่มันจะไม่นับใช่ไหม
ใช่มั้ง
true เดี๋ยวเราลองก่อน ว่าถ้าเราหนึ่งกับสองมันจะเป็นหนึ่งกับสองไหม โอเค โอเค เป็นหนึ่งกับสอง min max
อ่า
หนึ่ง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 เดี๋ยวนะหนึ่งสองโอเค เป็นหนึ่งกับสองนะครับ ชัวร์นะ โอเค อันนี้มันเป็น random แล้วนะครับ
โอเคครับ
กติกาเราบอกว่าจะจับรางวัลตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าเก้าเก้าโอเค หนึ่งพันตัวพอดี กดทีเดียวพอเนาะ พิกเซลว่าไง
ทีเดียวเหรอแล้วถ้ามันไม่เจออะ
ทีเดียวพอครับ
ถ้าไม่เจอก็คือเอา
เดี๋ยวเราจะซ้อมให้ไอ้นี่
ซ้อมเหรอ
เออซ้อมก่อน
ไม่ซ้อมเอาเลย
เอาทีเดียวไปเลยมา
ไม่ไอคนได้รอบแรกจะได้แบบเฮ้ยทำไมไม่มารอบสองทำลายความหวังเล่น
<laughs> อ่ะเอาโอเคโอเค ตา F ว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ อันนี้เราจะกดทีเดียว นี่คือไอ้ผู้ผิดเราจะกดสองที อันนี้คือซ้อมตามที่ตา F บอก
ไม่เอานะรอบนี้ไม่เอานะครับ
รอบนี้ไม่เอาไม่เอานะครับ กดเล่นก่อน ได้เลขสิบโอเค
เลขสิบเหรอ
สมมุติถ้าได้แบบนี้แล้วทำไงต่อ ได้เลขสิบเราก็จะไปดูในรายชื่อตรงนี้
ไหนใครได้สิบดูหน่อยสิ
เออเราไปดูในรายชื่อก่อนเดี๋ยวเราจะเรียงเรียงจากเลขน้อยไปมากนะครับ
ไปดูหน่อย
ก็เรียกเรียงไงอะเรียงนี้นะเออเลขสิบมีไหมไม่มีครับก็จะเลือกคนที่ใกล้เคียง
ไม่มี
ใกล้ที่สุด
ก็คือเลขเก้ากับเลขสิบเอ็ด
เก้ากับสิบเอ็ด
แล้วเราก็จะมาดูกันว่าใครโพสต์ก่อนคนแรก ใครโพสต์ก่อนได้ก่อน
อ่า
โอเคไหม ซึ่งถ้าในกรณีนี้สมมุติว่าเป็นเลขสิบที่สมมุติไว้นะครับ ที่บอกไม่เอานะ ก็เรามาดูดิ ใครโพสต์คนแรก อันนี้แปด อันนี้สองทุ่มยี่สิบแปดอันนี้สองทุ่มห้าสิบเจ็ดถ้าเป็นกรณีนี้เบอร์เก้าคนนี้ได้ คนที่เนี่ยอันดับที่สิบสี่เนี่ยได้ อันนี้คือสมมุตินะครับ สมมุติจำไว้นะว่าสมมุตินะ
แค่สมมุตินะฮะสมมุติเฉย
โอเคครับ ทีนี้เอาจริงยัง
ๆเอาจริงเลยเอาจริงเลย
รู้กติกาแล้วนะว่าสุ่มศูนย์ถึงเก้าเก้าเก้าถ้าไม่โดนใครก็เอาคนใกล้เคียง
อ่ารอบนี้เอาจริงนะครับ
เอารอบนี้เอาจริง ถ้ามีคนที่ใกล้เคียงมากขึ้น หรือว่าซ้ำกันมากขึ้น เราก็จะเอาคนที่โพสต์คนแรก โอเค พร้อมยัง
เอาละขอซาวหน่อยดี
โอเคนะ เออเออขอขอซาวสักนิดนึง
เอาอะไรดี
จักรจันทร์โอ้
ฮา
ไม่ใช่ดิ มันต้องแบบรัวกลองอ่ะ
เลลูยา
ตึ
เลลูยา
ง
ตึงตึง
กดแล้ว เห็นหน้าจอกันนะ
อ่าอ่าอ่
หนึ่งสอง
หนึ่
า
สาม
งสองสามเลขสวย
เลขสวย
หนึ่งสองสามอ่ะเราไปดูกันหนึ่งสองสามอันนี้มันแบบนี่คือฟลุกเลยนะได้หนึ่งสองสามเลขเรียงกันด้วยนะครับเลขที่ออกหนึ่งสองสามมีใครไหม
อุ๊ย เฮ้ย
มีหนึ่งสามสองไม่ได้ไม่ได้
<laughs> อด
แล้วก็มีหนึ่งสองหกเฮ้ย
เฮ้ย
หนึ่งสองหก
เป็นไปได้ไง
เป็นไปได้ไงเนี่ย
นี่มัน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือไม่ได้มีการเตรียมกัน แล้วก็ไม่ได้มีการตกลงอะไรกันล่วงหน้าว่าจะมีการให้กิจกรรมอะไรอย่างนี้ให้รางวัลอะไรอย่างนี้นะ
ใช่
อย่างที่บอกว่าตาเอฟเพิ่งมาพูดเมื่อกี้ด้วยว่าให้จับสองรอบ แล้วเว็บนี้มันก็สุ่มนะครับ ได้หนึ่งสองสาม
ครับ
คนที่ใกล้เคียงที่สุดมีหนึ่งหนึ่งสองกับหนึ่งสองหกซึ่งหนึ่งสองหกเนี่ยใกล้สุดคือสามหลักเท่านั้นสามเลขเท่านั้น ก็เป็นคนที่ชื่อว่าคานาโนต คนนี้เอง
ครับซึ่งเขาก็คือ
ครับ เขาก็คือพี่โน้ตที่เคยเล่นกับเรานี่เองนะครับ พี่ครับทำบุญร่วมกันก็จะได้เจอกันบ่อยโลกกลม
ถ้าทางว่าเรา เราจะได้เจอคลิปแคส Magicka กันนะครับผม
ครับ
<laughs>
โอเคก็ประกาศรางวัลไปเรียบร้อยนะครับ คุณกลุ่มเพื่อนหมีคนนี้ได้
ก็เดี๋ยวรางวัลแชร์ผมขอแก้ไขอะไรแป๊บนึงเดี๋ยวสักครู่ประมาณห้านาที
ได้ครับ ได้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  ก็เนี่ยแหละก็คือคนนี้คือคนที่ได้รางวัลเป็นเกม Magicka นะครับ จี จี ดับเบิลยู พี นะครับ Good Game Well Played
แหม
ไม่มีเตรียมนะครับย้ำอีกรอบ
อ่าไม่มีเตรียมครับเดี๋ยวผมจะ แคปหน้าจอไปลงที่ Facebook นะ ส่วน จับรางวัลการแชร์ที่ตาเอฟบอกว่าจะได้เป็นโบนัสอีกเกมหนึ่งนะครับ Tropico สี่ Steam Edition อะไรสักอย่าง นะครับ ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะคัดหน้าจอนี้ไปก่อน แล้วก็มาต่อกันตอนที่โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะ โอเคชวบ โอเค สวัสดีครับ ยังอยู่กับชายสยามแล้วก็
ตาเอฟครับ
โอเคครับผม ตอนนี้นี่มันคือโปรแกรม Random จาก Facebook ที่ มีการแชร์กันเกิดขึ้นใช่ไหม แล้วตาเอฟเขียนโปรแกรมนี้นะครับ คือกดนี้แล้วมันจะสุ่มให้เลยใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเค
หนึ่งคลิกจบ
หนึ่งคลิกจบ งั้นเดี๋ยวเราจะลองกดดู โอเค อ๋อ มันจะขึ้น Post ไอ ดี มา เพราะว่าเราไปดึงข้อมูลจาก Post ไอ ดี นี้มา แล้วก็ กำลัง choose อยู่นะครับ Original Code by Maya เซเว่น The winner the winner is Aspire Love เอฟ บี ไอ ดี เจ็ดเก้า เท่านี้ เราก๊อปข้อมูล
ก็เป็นชื่อ Facebook ของคนที่ได้นะฮะ
โอเค ก็เป็น
ก็ถ้าอยู่ในนี้ก็มารายงานตัวได้ที่เพจนะครับ
โอเคนะครับ เห็นตรงกันนะ ตามนี้นะ ครับผมก็อันนี้คือจะแจกเป็น Tropico สี่ Steam Special Edition นะครับ รางวัลโบนัสสำหรับคนที่แชร์ นะครับ ไม่ได้เป็นเงื่อนไข แต่ว่าถ้าเกิดทำก็คือได้นะครับ <laughs> โอเค ก็แต่ F มีอะไรจะพูดหลังจากอาจะปิดงานไหม
ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่อยากมาแจกเกม
<laughs> โอเค เรายังอยู่กับชายสยาม
ตาเอฟ
พิกเซล
ครับผม ตอนนี้คือพอดีว่าหลังจากที่เราแจกเกมเสร็จแล้วนะครับ แล้ว เหมือนกับว่า มีการตั้งคำถามว่าเฮ้ยเว็บนี้มันเว็บจริงหรือเปล่า ก็ ก็เข้าไปลองดูได้นะครับ random dot org มันเป็นการสุ่มตัวเลขระหว่างตัวเลขที่เราตั้งไว้จนถึงตัวเลขเท่านี้นะครับ รวมตัวเลขที่ตั้งไว้ด้วย ศูนย์ ถึง เก้าเก้าเก้า คือจะสุ่มมาตัวหนึ่ง ในกรณีนี้ในในกรณีนี้ก็คือ หนึ่งพัน ตัวนะครับ แล้วมีคนไม่เชื่อว่ามันได้จริงหรือเปล่า เว็บนี้เขาใช้กันแพร่หลายนะครับ มันเป็นการสุ่มที่แท้จริงนะครับ แล้วในกรณีนี้ก็คือเพื่อเป็นการ ให้ชัวร์ว่าเป็นการสุ่มจริงก็คือมีมีผู้ผู้มีเกียรติอีกคนหนึ่งนะครับ แขกผู้มีเกียรติชื่อคุณออฟนะครับ ได้ให้เกมมาอีก สาม เกมด้วยกันก็คือเกม Bang Bang Racing Deep Dungeons of Doom แล้วก็ Sugar Cube Bittersweet Factory นะครับ สาม เกมนี้ก็จะเป็นเกมพิเศษ ซึ่งใครได้ก็ได้ไปเลย แต่คุณออฟให้กติกามาว่า ถ้าเกิดว่าสุ่มแล้วได้คนเดิมที่เพิ่งได้ไปจากกิจกรรมเมื่อกี้นี้นะครับ ให้สุ่มใหม่
กลุ่มใหม่
สุ่มใหม่ ส่วนกติกาก็คือไม่ได้สุ่มจากคนแชร์ละ สุ่มจากคนโพสต์เหมือนเดิม ศูนย์ถึงเก้าเก้าเก้า เนี่ยแหละ ใครได้ก็ได้ไปเลย โอเคไหม น่าจะแฟร์ที่สุดแล้วนะครับ โอเค อ่าสำหรับเกมแรกนะครับ Bang Bang Racing นะครับ ผมจะเอาเป็นสีแดงแล้วกันนะ หมายถึงว่าเดี๋ยวจะทำแถบสีแดงไว้ในในรายชื่อนะครับ ตรงนี้ โอเค เราจะสุ่มเลยดีกว่านะครับ ศูนย์ หนึ่ง เก้า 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 นะ กดเลยนะ ไม่ใช่ว่าทดลองแล้วนะ ทดลองแค่ครั้งแรกให้เข้าใจกด
ครับ สุ่มเลย
สามสิบแปด ครับผม สามสิบแปด เป็นใคร ไปดูซิ สามสิบแปด มี สามสิบสอง กับ ห้าสิบเก้า สามสิบสอง ใกล้กว่าครับผม คุณคนนี้ได้ Big Bang ไป เดี๋ยวผมเขียนตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ Big Bang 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 โอเค เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ Theory ดิ Racing อันนั้นมันรายชื่อหนัง
บิ๊กแบงเทียรี่
ชื่อละคร ชื่อซีรีส์ Big Bang Theory ใช่ไหม Bang Bang Racing นะครับ เดี๋ยวคนนี้ผมไปแจกรางวัลอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็เกมที่สองครับผม ต่อเลย Deep Dungeons of Doom ไปสุ่มกันต่อนะครับ สาม สอง หนึ่ง เก้า แปด สอง เก้า แปด สอง ครับ มาดูดิว่าใครใกล้เคียงกับ เก้า แปด สอง ที่สุด เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด หก กับ เก้า เก้า แปด นะครับ ใครใกล้กว่า เก้า เจ็ด หกนี่จะขาดไป
อ่ามันห่างกันสี่เอ้ยห่างกันหกเหมือนกัน
หก หก เท่ากันเหรอ
งั้นต้องดูเวลา
ดูเวลาครับผม คนหนึ่งโพสต์วันที่ สิบสอง เมษายน คนหนึ่ง สิบหก เมษายน งั้นคนนี้ได้ คนที่โพสต์ สิบสอง ได้นะครับ โพสต์ก่อน ใช่ไหม โอเคนะครับ คนนี้ได้เป็นเกมที่สองเป็น Deep Dungeons of Doom ทำสีแดงเลยก็ได้ครับ ว่าเป็นเกมที่คุณออฟเอามาเพิ่มนะ เสร็จแล้วต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสุ่มอีกรางวัลหนึ่งเลยนะครับ คือเกม Sugar Cube Bittersweet Factory นะครับ สามเกมรวดนะครับ สาม สอง หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่งเป็นใครเอ่ย
สี่ศูนย์หนึ่ง ก็จะเป็นคนที่ใกล้เคียงที่สุดคือ สามเก้าแปด คนนี้นะครับ คนนี้ โอเคไหม หวังว่าน่าจะโอเคกันนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ เว็บนี้สามารถสุ่มได้เรื่อยๆ เดี๋ยวผมสุ่มเล่นอีกทีหนึ่งก็ได้ อันนี้ไม่มีเกมแล้วนะ สุ่มเล่นนะครับ ให้ดูว่ามันได้จริง ว่ามันเป็นการสุ่มเลขจริงๆ ไม่ได้ว่าแบบล็อกเลขมาโกงให้มันได้หนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกท่านที่ร่วมสนุกกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกความคิดเห็นที่ส่งเข้ามาทำให้ PlearnGaming เอาไปพัฒนาต่อไปได้นะครับสำหรับในครั้งต่อๆไปอาจจะมีกิจกรรมแจกเกมแบบนี้มาอีก ก็ติดตามให้ดีแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะใน Facebook แล้วก็ใน YouTube เนี่ยแหละนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ